ตอนนี้ หลวงพ่อใหญ่เลขากอบก็มาที่ วัด บูรพาโคกเครือนะ วัดหลวงปู่เวิร์นนะ วัดหลวงปู่เวิร์น วัดบูรพาโคกเครือ นะ ตอนนี้ก็อยู่ที่บริเวณลานจอดรถ ลานจอดรถตรงนั้นเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำตรงนี้เป็นศูนย์เด็กอะ ศูนย์เด็กอะ ตรงนี้เป็นลานจอดรถนะ นี่ก็มีร้าน อาหาร ร้านอาหาร เดี๋ยวเราไปเช่าก่อนแล้วเราค่อย
ก็กินข้าว โชเฟอร์ยังไม่ได้กินข้าวเลย
ใช่
ปล่อยให้โชเฟอร์อดก่อน
โอ้เยอะมากเลย
ปล่อยให้โชเฟอร์อดข้าวก่อน
ตอนนี้หลวงพี่อยู่ที่ ศูนย์เช่า พระ หลวงปู่เวิร์นนะ
ว่างเปล่า
อะไรกันยังไงนะครับ ขอบคุณมากครับคุณมีลำพูนครับ น่าจะมาตอนบ่ายครับ แรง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 ไงจะมาหอดวะ
ปู่เวิร์นไปพุทธาภิเษกเหรอ
ใช่ครับ วัดสัมพันธวงศ์ครับ
ที่ วัดสัมพันธวงศ์อ๋อหนองสโหนกรุงเทพ
กรุงเทพครับ ครับ
หลวงปู่
อันนี้หลวงปู่วันรุ่นแรกครับ
ของหลวงปู่เวิร์น โอ้ราคาสูงมากเลยนะ
รุ่นแรกครับตอนนี้ราคาซอฟต์ๆอยู่ครับ
ซับซ้อนนี่หลายหมื่นอยู่ใช่ไหม
เปิดไว้อยู่ที่35,000ครับ
35,000
ช่วงขึ้นมากๆขึ้นไม่ถึงแสนครับ นี่ราคาในตอนนี้ครับ
เสมารวยเหนือดวง
เสมาราชาโชคครับ
เสมาราชาโชค
นี่ครับอีกรุ่นหนึ่ง รุ่นแรกชุดทอง จัดสร้างแค่500 เหรียญ
ของเพิ่งเหยียบแก่
เหนือดวงก็มีครับ
เนื้อดวงช่วงนี้ อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
ไปต้องรู้ว่าเนื้ออะไรครับ ราคาจะต่างกันที่เนื้อครับ
คือเอาตั้งแต่ต่ำสุดนี้ประมาณเท่าไหร่
ตอนนี้เข้าหากันอยู่หน้าวัดก็ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 บาทครับ
2,000 ถึง 3,000
เริ่มต้นครับ
เริ่มต้น
แต่ถ้าเป็นเนื้อบนๆหน่อยตรงนี้ก็จะราคาหมื่นเกือบหมื่นก็มีครับ
อือหือ
มีทุกเนื้อทุกรุ่นเลยครับ
ชมก่อนชมก่อนชมก่อน
ถามได้นะครับ
ชมก่อนชมก่อน ครับ
นี่รุ่นหนึ่งครับรุ่นหนึ่งหลวงปู่ออกแบบเองนะครับรุ่นนี้
โอ้ ราคาคงสูงมากเลยนะรุ่นหนึ่ง
รุ่นหนึ่งครับ รุ่นนี้ปี60ออกก่อนรุ่นแรกนี่รุ่นแรก
ช่วงนี้ราคาเท่าไหร่นะเพราะว่า เผื่อ
เมื่อคืนปิดไป50,000 กว่า
อืม เผื่อคนดูเขา อยากรู้ราคา
อ๋อ
ฮะปิดไปเมื่อคืนนี้50,000 กว่า50,000กว่า
50,000 50,000กว่า อันนี้องค์ละ5,000ครับรุ่นหนึ่ง องค์ละ5,000
องค์ละ5,000
ปิดตาองค์ละ2,000
ปิดตาช่วงนี้องค์ละ2,000
ว่า
ก็ช่วงเหนือดวง เหรียญเอ้ย ดวงนาคา
โว้ยวัดไอ้
ดวงนาคา6,000 6,000ครับเนื้อนวะ
นั่นไอ้
6,000
ครับเนื้อนวะ
อีหยังไงจันเนี่ยไอ้วัดไอ้หยังเหลือง
เนื้อนวะ6,000
นี่เหนือดวงทีมเดิมองค์ละ3,000
เนื้อดวงซีนเดิมองค์ละ3,000
อันนี้มหาบารมีทีมเดิม ทุบทอง 24K 2,000 กว่าบาทครับ
อันนี้คือ มหาบารมี2,000
2,000
2,000
ราชาโชคครับอันนี้เนื้อนวะนี่ทองแดงลมลุงครับ นี่3,000นี่2,500
ไปพวกบริดี
ราชาโชค
ราชาโชค
นี่ ดวงนาคาเนื้อเงินหน้ากากทองคำ เปิดไว้35,000
ไปถาม
35,000
35,000 35,000
35,000
4,500
4,500
เนื้อเงิน4,500ครับ
เนื้อเงิน4,500
ถามวงถามวง
ล็อกเก็ต 4,500เหมือนกัน
ไปสวยแต่
อันนี้ 4,500ล็อกเก็ต
ครับล็อกเก็ต ราชาโชค
ครับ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 
ลดได้ต่อได้นะ
เอ้ย ก็ไปหอดไปแห้งเลย โอ้ย มาโทษถามไปสวย เอ้ย
อันข้างล่าง
เป็นพระทั่วไป
พระทั่วไป
หลวงปู่อยู่ข้างบน
อืม
หลวงปู่ทิม หลวงพ่อทอง